One, two, three, come on!
สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชายหาดชายหาดหนึ่งนะครับที่มีสัญลักษณ์รูปปลากระทงร่มนะครับหรือปลาปากแหลมนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับทายได้นะครับว่าผมอยู่ที่จังหวัดอะไรแล้วก็อยู่ที่ชายหาดอะไรนะครับผมจะมีรางวัลให้นะครับ ดูสิครับชายหาดสวยน้ำใสนะครับ เหมาะแก่การพักร้อนอย่างยิ่งนะครับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศตอนน้ำขึ้นนะครับ ดูสิครับน้ำใสมากนะครับแล้วก็ ส่วนเรือนี้นะครับก็จะเป็นเรือรับจ้างนะครับก็สามารถจะไปดำดูปะการังนะครับแล้วก็ไปดูทะเลในรอบๆเกาะตรงนี้ได้นะครับราคาก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเวลาเหมานะครับนี่ก็คือชายหาดตอนช่วงเวลาน้ำลงนะครับ เราจะมาหาสัตว์ทะเลสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งนะครับมันจะอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็มันจะมีราคาแพงมากถ้ามันเป็นสีขาวนะครับ นะครับมันก็คือตัวปลิงทะเลนะครับนี่ก็คือทีมงานของเรานะครับกำลังเดินดูหารูนะครับที่ตัวปลิงทะเลนั้นอยู่นะครับ ชายหาดนี้นะครับตอนช่วงเวลาน้ำลดนะครับจะลดไปประมาณเป็นกิโลเลยนะครับจะลดไปไกลมากนะครับสุดตาเลยนะครับ เหมาะกับการมาเดินเล่นแล้วก็มาหาสัตว์ทะเลนะครับเหมาะที่จะพาเด็กๆนะครับมาหาประสบการณ์แบบนี้นะครับ
อ่ะลองดู
นี่ก็คือการหาปลิงทะเลครับ
ขุดหา ปลิงทะเล
มันจะลดทุกวันเลยค่ะ
<laughs> มันก็ลดทุกวันแม่น้ำอ่ะ
มันจะอยู่ข้างๆ
เราอยู่ข้างๆอ่ะหาก่อนหาก่อน
เอานู่นมานู่นนู่นน้องเขาบอกพบแล้ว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 
โอ้ดินแน่นมาก
ขาไปนู่นพี่เขาพาไป
เจอแล้วนี่ไง ปลิงทะเล ไหนขอดูหน่อย โอ้โห
ขาเร็ว
โอ
เจอแล้วเจอแล้ว
้
ปลาหมึกเลย
ไหนแม่หยิบให้ดูหน่อย โอ้ตัวใหญ่มาก เท่าฝ่ามือเลยมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหม อ่าโอเคปลิงทะเล
นี่ก็คือตัวปลิงทะเลนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ